สบายดีทุกคนมือนนี้นี่สะพาหมายางออกกำลังกายเนาะยางขึ้นผูคือผูอยู่หางล่างท่านจะแมนผู้อันที่ว่ายูพีมันเก็จะเอ,อินมันมาามีกาตาโนเนาะเขาจะขึ้นเป็นยางเบิ้งน่ากันมีหล่คนเขาจะจะมักหมา่ายางออกกำลังกายอยู่นี่เป็นอะไรด้านนั้นเขาขึ้นไปเบิ้องพร้อมกันเลยเนาะ ผู้ตัวนี้นี่มีขึ้นได้ขั้นประมาณยู่อัน426ขั้นเนาะแล้วก็มาย่างขึ้นไปอ้อก,กําลังกายนี่เราจะเห็นคนก็ย่างลงมาแล้วนะมือนี้นี่อุณหภูมิยังนหนาเนี่หนึ่งคือตอนเช้านี่มันฝนตกอุณหภูมิก็จะประมาณยันอัน,อนมือเช้าขั้นสององศาเดี๋ยวนี้นี่ประมาณอยู่4องศา ยางขึ้นมาบทหันได้เมื่อยเราเพราะว่ามันมันสู้งแดะนะช่วงในนี่อากาศเปลี่ยนแปลงไยคือตอนเช้าห่านฝนจะตกแล้วก็ตอนช่วงอันสมงหนึ่งก่อนหน้านั้นจะแมนอันฟ้าแดดเดี๋ยวนี้สภาพจะแมนฟ้าบด คือว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเดี๋ยวนี้ยืนผักสาเมยนิดนึงเนาะเมยไ,ไปต่อเลยคือ,อยูผูตัวนี้เนียนแต่ละปีเขาเจะจะเมียน ทาถ่ายกันแบบมันแรนขึ้นขึ้นไดตัวนี้นี่แหละ4 2 6ขั้นโดยที่ว่าันนักแรนขึ้นขึ้น,นท่านสามารถใช้เวลาหนึ่งนาทีเน,ะนาะในการแรนขึ้นชื่อว่าสุดยอดเลยเพราะว่าบูว่าเจ้าแรนดได้คือเขาขึ้นมาเองนี่กัน,นพักสเมเอยนี่นะได้หอด4-5เตีอแล้วี๋ยวนี้นี่ชื่อว่ายางมหมอดเครื่งถังแล้วเนาะ อย่างอีตืมน,นิดนึงกระสีฮอตเหรอไก่สีฮอตแล้วคือว่าถ้าขึ้นมาเทิงกุดนี้ได้แล้วแปลว่าอันจะได้เบิงวิวเห็นวิวอมตัวเมืองเลย มาฮอดแล้วที่อยสองหกพันอันนี้แมนวิวอยู่ในตัวเมืองนี่แหละจะเห็นได้เลยเดี๋ยวนี้นี่อันเป็นระดูใบไม้ร่นก็เลยว่าอัน สีเรื่องเริ่มใหม่ใหม่ก็เริ่มสีเรื่องตน้นั่นนอกไม้ไม่ยังนีก่กะถือว่าไปแล้วว่ามีใบลแล้วแห้งแห้งไปหมดแล้วเดี๋ยวหอย่างไปเบ่งวิวอยู่ถางนี้เองวันนี้ก็จะมีันตังหนางพักพรก่อนเนาะเมื่อแล้วก็นางพักพรสมวิวแล้วละ,ะจิงควยยางลงไป แดดแล้วแดดออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้นี่กำลังงานกะแต่ว่าจะบนลงไปทังขึ้นได้แล้วมีอีกตืมทางหนึ่งเลยสิไปลงทางนี้นี่เอา อยู่นี่นี่เดี๋ยวนี้นี่อย่างยางขึ้นมาได้อยู่เพราะว่ามันอย่างอันบบเมนหินมะตกคือถ้ามันระดูเน่าหิมะตกนี่คือซิบกขึ้นมาดอกเพราะมันคือซิหน,น้าไลาะนะ่ขนาดขนาดเดี๋ยวนี้นี่ซีองซาก,กันอย่างว่ามือนนี้เย็นหมดแล้ว่ะนะแล้วเดีย๋ยวกะคลิปนี้ซิได้ข์ขอดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้ว,วก็ขอบใจที่ติดตามหับสมแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย